ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับถ้าดีเราชมทำชั่วกระดาษตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับอีก7วันก็จะถึงการเลือกตั้งนะครับคนไทยลุ้นกันทั้งประเทศนะครับว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับขณะเดียวกันมีอีกชาติหนึ่งข้างๆบ้านเราฮะก็ลุ้นเหมือนกันว่าใครจะเป็นนายกดูเหมือนว่าเขาจะลุ้นให้บางพรรคเนี่ยได้เป็นนายกวันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่นุครับและท่านผู้ชมถามได้จัญทุกท่านด้วยนะครับพี่ไม่เจอกัน2 อาทิตย์สวัสดีครับ
ครับ 8 กุมภาพันธ์จะเลือกตั้งมีคนบอกว่าคุณเซนจะยิงระเบิดเข้ามาเนี่ยวันที่6หรือ7บางคนบอกว่าวันที่8อาจารย์คิดว่าวันไหนฮะ
ไม่มีทั้งนั้นแหละพี่นะฮะ มันก็มีการปั่นไปเรื่อยนะครับกระแสตัวนี้คนก็หวั่นไหวใช่ไหมฮะเผาขยะยิงมั่วลาดตระเวนอะไรต่างๆเนี่ย คือมันก็เป็นการยั่วยุ นะครับมันก็หวังผลหลายดอกนะหากสมมุติว่า เกิดการปะทะรอบ3จริง แล้วมันก็คือก็จะกลายเป็นข้ออ้างว่าจะไม่มีเกิดการเลือกตั้งมันก็จะมีพรรคการเมืองที่ได้รับผลกระทบ นะฮะแล้วก็พูดง่ายๆว่าได้ทั้งอะไรคือเอาไปปั่นต่อการเมืองในประเทศเราเองอย่างนี้พี่ผมวิเคราะห์ถ้าสมมติมีการปะทะแล้วต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้งสมมตินะสมมติก่อน
อืมอืม อืม
พรรคที่จะถูกด่ามากที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยแน่นอน
ดูด่าว่า
ถูกด่าเพราะว่าอ้าวกระแสโพลสำรวจอะไรต่างๆสู้พรรคส้มไม่ได้เด็กจะช้าอยู่แล้ว ถูกไหม อันนี้มันก็คือคนจะเกิดไปมโนเนี่ยว่าสู้ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยจะต้องหาปัจจัยแทรกเอาเรื่องประเด็นปลุกชาติ
อืม
ใช้ยืมมือทหารใช้เครดิตทหารมาทำสงคราม อย่างเงี้ย
อืม
ผมเลยเชื่อมั่นใจพี่ว่าเอาจินตนาการไปกันแล้วแต่ใดๆเขมรมันไม่กล้า
อืม อืม
นะครับมันก็เสื่อมทรุดไปพอสมควรอาวุธก็ร่อยหรอแม้จะมีข่าวว่ามันเตรียมซื้อหรืออะไรต่างๆอเมริกาก็จอดท่า
อืม
เทียบเรือที่มันเทียบเรียมท่าเรือเรียมเนี่ยใช่ไหมครับมันก็เห็นภาพอย่างนี้แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหรือเปล่า
อืม
นะครับในแง่ของการสะสมในการเตรียมกำลังในการจัดเตรียมเพราะคนมันก็ตายไปเยอะนะครับพี่แล้วก็ขวัญกำลังใจมันก็สูญเสียไปพอสมควร
อาจารย์มันตายถึง 18,000 คนเลยเหรอ
ประมาณนั้นพี่โดยประมาณอันนี้ประเมินโดยสหรัฐอเมริกา ถามว่าสหรัฐคงไม่ได้มั่วนิ่มเพราะว่ามันก็ต้องคุยจากใครหนึ่งแหล่งข่าวสำนักงานผู้ช่วยทหารก็ดีและอาจจะคุยกับคุณมาเน็ต นะอย่าลืมนะเพื่อนเพื่อนฮุนมาเน็ตเป็นทีม staff ของโดนัลด์ทรัมป์ นะครับเพื่อนเวสต์พอยต์เนี่ยเพื่อนรุ่นเวสต์พอยต์ทีม พวกฝ่ายข่าวกรองต่างๆเขาคงถามเพื่อนเขาแหละเฮ้ยทหารบ้านมึงตายเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะแต่คราวนี้ก็คือถ้าโดยประมาณนี้ก็แสดงว่าสูญเสียเยอะแต่เป็นทหารแก่หรือทหารชายแดนหรือทหารเขมรแดงซึ่ง
อืม
มันไม่ใช่ทหารหลักที่ของ ฮุนเซนอุปถัมภ์
บีชิว
นะครับพวก
อืม
BHQ ก็ตายหลายพันเหมือนกันแต่ว่าทหารชายแดนเขมรแดงคือเท่ากับว่าเราช่วย กำจัดเขมรแดงให้ฮุนเซนแต่พอมีพวกทหารใหม่เข้ามาวางกำลังใหม่เนี่ยก็คงเป็นทหารจากในเมืองหรือที่ถูกเกณฑ์มาอันเนี้ยมันก็ไม่ง่ายละไม่ถึงไม่ง่ายสำหรับฮุนเซนนะเพราะว่ามันต้องมีการฝึกพวกนี้อยู่ในเมืองอยู่ในลึกมันก็ต้องอยู่แบบเท่าไหร่ใช้ชีวิตอยู่ยากลำบากถ้าสมมติว่าเป็นทหาร BHQ เริ่มมา standby อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องใช้งบประมาณผู้ BHQ ที่จะมาอยู่เยอะเนี่ยจะไปอยู่แถวแถวธมอดาพี่แถวบ้านชำลากแถวตรงนั้นบ้านสามหลังที่มันสูญเสียตรงนั้นฐาน BHQ เยอะมาก ที่มันสูญเสียแล้วมันก็คงจะมาเติมมาเสริมกำลังตรงนั้นอีกแต่พี่นุผมเรียนอย่างนี้นะว่า
อืมอืม
จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าสมมติมีรอบ3เราจะไม่ใช้เวลาถึง20วันนะฮะ
อืมอืม
อย่างเก่งก็7วันก็จบละเราจัดการทางลึกอ่ะ ให้มันจบในรอบนี้ถ้าสมมตินะยังทะลึ่งกันอีกนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นผมเลยมองว่าประเด็นตรงนี้นะครับเขมรก็ต้องดูสถานการณ์การเลือกตั้ง นะครับว่า จะเป็นพรรคการเมืองไหนที่จัดตั้งรัฐบาลหรือผสมกันแล้วจะเปิดช่องทางให้เขมรกลับมาพูดคุยบรรยากาศชื่นมื่นเปิดด่านเคลียร์เรื่องปักปันชายแดนตามที่เขมรเขาเรียกว่าเขาพอใจนะอย่างเงี้ยมันก็มีผลทั้งสิ้นพี่ผลการเลือกตั้งนะวันที่8เนี่ยเดี๋ยวก็รู้กันละ
อาจารย์ไอ้เรื่องธรรมดาเนี่ยได้ข่าวว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาจะเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไปส่งแล้วจะมีการกั้นรั้วชั่วคราวที่แถวธรรมดาอาจารย์คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทางเขมรเขาจะยอมรับได้หรือฮะถ้าเกิดมันมีคอนเทนเนอร์ไปตั้งเนี่ยเท่ากับว่ามันเป็นการแสดงหลักฐานชัดเจนว่าไทยเรายึดพื้นที่คืนแล้วคุณเซนเขาจะไม่กลัวพลเมืองกัมพูชาเนี่ยจะแอนตี้แล้วก็
โอ๊ย เราไปเดือดร้อนอย่าไปเดือดร้อนแทนมันพี่ปล่อยมันเราทำของเรา คนเนี่ยผมเลยบอกพี่นุก็แบบเหมือนอาการเหมือนพวก สำหรับคนสื่อแพลตฟอร์มทั่วไปเลยนะเนี่ยบอกว่าไปเดือดร้อนแทนมันทำไมพี่เราต้องส่งเสริมให้เราทำ ยุเลย
ไม่ได้เดือดร้อนแต่กลัวว่ามันจะถือโอกาสนี้เนี่ยจะเกิด
นะไม่ต้องไปแคร์
สงครามหรือเปล่าปะทะรอบนี้หรือเปล่าคือมันคง
พี่รอบนี้เราเงียบยิ่งเงียบเนี่ยเราไปลึกเลยนะเรารู้อยู่แล้วพี่แล้วรอบนี้ก็คือเล่นให้หนักกว่าเดิม นะครับแม้ว่ามันจะวางกำลังการมีเกราะหุ้มป้องกันบังเกอร์ป้องกันไอ้พวก F-16 หรือแม้กระทั่งกริปเพนอะไรต่างๆแต่ไปทางลึกออกไปมึงก็ต้องป้องกันใช้เงินเยอะนะเฮ้ยนะเทาเทาอะไรต่างๆเห็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็โพสต์แม่
อืม
เนี่ยมึงไปจัดการเรื่องสแกมเมอร์เถอะอย่ามาทะลึ่งอะไรกับพวกกูเลยนะ
เห็น
คือไทยเนี่ยมึงก็ขยันเคลมแต่อันหนึ่งที่ผมว่าคนไทยไม่เคลมนะแล้วยกให้เลยว่า มึงเป็นต้นตำรับการเป็นขอทาน นะขี้ขอในแรกๆของโลกอ่ะอันนี้กูไม่แข่ง กูยกให้เรายกย่องด้วยนะคือถ้าเป็นขอทานเนี่ยที่ส่งออกเนี่ยยอมรับว่ามึงเก่งเรื่องนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอื่นเนี่ยอย่ามายุ่งกับไทยให้เรามีการจัดการเลือกตั้งเราอยู่กันอย่างสงบสุขเถอะ ดังนั้นผมพี่มันก็ยังมาประเด็นพอโยงมาตรงเนี้ยมันก็ประเด็นที่ว่าเรื่องรักชาติไม่รักชาติใช่ไหม นั่นก็คือเรื่องที่ว่าการที่ทหารปกป้องอธิปไตยและมีการสูญเสียอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีดราม่าแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ก็ทหารชั้นผู้น้อยถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ ผมต้องเรียนพี่นุอย่างนี้นะว่า บางเรื่องเนี่ย นะครับ คือพูดเป็นวาทกรรม นะครับมันเป็นเรื่องอย่างเช่นค่ารบหรืออะไรเนี่ยเบี้ยในการปฏิบัติภัยปฏิบัติในหน้าที่สงครามผมเห็นแล้วล่ะในคลิปของพี่นุที่มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งพูดพูดถูกวันละ240 บาท
คือที่อาจารย์ชิตวันมาพูดเนี่ยแกบอกว่าอาหารของทหารนี่มันน้อยจังเลยค่าอาหารเนี่ยแค่24 บาทเท่านั้นเองเมื่อไปเปรียบเทียบกับสสเนี่ยทำไมมันต่างกันที่สสทำงานในห้องแอร์แล้วก็ได้เบี้ยประชุมแล้วทำไมค่าอาหารเนี่ยสสไม่ต้องจ่ายเงินแต่ว่าทหารเนี่ยออกรบได้เบี้ยเลี้ยงค่าอาหารเนี่ยยังหักจากเบี้ยเลี้ยงอีกเขาพูดว่าทำไมมันทุเรศขนาดนี้ทำไมทหารแบบได้สวัสดิการขนาดนี้ทำไมสสได้เยอะขนาดนี้นี่คือสิ่งที่มันไม่เท่ากันแล้วพรรคประชาชนที่บอกว่ารักทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยออกมาเคลมเนี่ยทำไมไม่แก้ตรงนี้
ถูก ใช่ ผม นั่นแหละผมเห็นด้วยที่อาจารย์พูดถูกคือสสมันหลายคนหรือสวก็ดีก็อัปรีนะตั้งแต่ยุคแต่ไหนแต่ไรแล้วที่เอาผู้ติดตามเอากับข้าวห่อตักใส่ถุงว่ามันอดตายยากอ่ะคือมึงจะประหยัด หรือกะว่าไม่เลี้ยงลูกน้องนะมึงเนี่ยอาหารกูให้มึงกินให้มึงโทษนะพี่ให้มึงแดกอะไรเงี้ย คือนั่นก็คืองบประมาณแผ่นดิน พี่พูดถูกว่า อาหารการกินพลทหารกับเมื่อเทียบกับสสสวรายได้ต่างๆเนี่ยมันน้อยนิด นะครับแล้วก็คือ บางครั้งบางคราเนี่ยระเบียบต่างๆมันก็ล้าสมัยไม่ทันสมัยคือไม่ปรับเลยให้ทหารแต่ของสสสวทะลึ่งปรับอัปเกรดที่นั่งเครื่องบินให้ ใช่ไหมสสสวเนี่ยนั่ง business หมดนะครับพี่ โดยนั่นแหละแต่หลักๆอ่ะเขาให้คือจริงๆถ้าปรับคือนั่ง economy นะยกเว้นรัฐมนตรีหรือผู้ปฏิบัติหน้าที่ในราชการแผ่นดินในภารกิจอย่างเป็นทางการ ให้มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็น business ไม่ว่า นะแต่พระท่านผู้ทรงเกียรติเนี่ยไปเช็คได้เลย นะน้อยมากนะครับที่จะนั่ง economy class เวลาไปดูงานต่างประเทศ นะครับมันก็นอนได้เหมือนกันนะก็ไม่รู้อะไรนักหนาเพียงแต่โอเคอาหารอัปเดตอัพอะไรอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยที่มันหรูหรากว่า เนี่ยอาจารย์ท่านก็พูดถูกนะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยพี่ผมบอกแล้วนะว่า จริงๆเนี่ยเรื่องประเด็นของไทยกัมพูชามีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคนไทยไม่น้อย นะแม้ว่าจะมีการแก้ต่างว่าเฮ้ย ที่เขาต้องการปฏิรูปกองทัพเนี่ยหรือแก้อะไรเพื่อสิทธิสวัสดิการของชั้นผู้น้อยได้เท่าเทียม มันเป็นวิธีคิดที่ไม่แฟร์นี่หว่าพี่นุ ถ้าเป็นธรรมคุณต้องจัดการองค์กรทหารให้มีความเท่าเทียมไม่ใช่ว่าดูแต่คนระดับเพื่อฐานเสียงของคุณ ในทหารยศระดับกลางในทหารชั้นนายพลอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะให้มันได้รับการเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมไม่ใช่เลือกปฏิบัติ คือเราไม่ได้เลือกปฏิบัติเพื่อชนชั้นนะ ทหารเนี่ยพี่ทุกวันเนี่ยเขาอะไรต่างๆนะครับที่บอกว่าผมไม่ได้ไปแย่งนะบางดราม่าที่บอกสถาบันการศึกษานิสิตกับอาจารย์ขึ้นลิฟต์ที่เดียวกันไม่ได้ ของกองทัพเนี่ยเขานั่นมานานแล้วอาจจะมีแยกลิฟต์ผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็แต่ในทหารชั้นประทวนสัญญาบัตรขึ้นลิฟต์ไปด้วยกัน เนี่ยเห็นชัดๆกองบัญชาการกองทัพไทยลิฟต์เนี่ยนะผมก็เห็นนายพันพลเรือนกับท่านประทวนก็ขึ้นลิฟต์ด้วยกัน เนี่ยคือใช้วิวาทะหรือการพูดแยกเขาแยกเราเนี่ย สร้างความแตกแยกอันนี้ต้องพึงระวังถ้าเขาจับโป๊ะได้แล้วมีข้อเท็จจริงมาพิสูจน์เนี่ยมึงจะอยู่ยาก
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
นี่ผมไม่อยากจะไปอะไรดราม่าที่แข่งกับคนอื่นเขานะว่าอะไรต่างๆนานาว่า มีทหารไว้ทำไมคือมันก็พิสูจน์แล้วทหารเขาก็เตรียมความพร้อมนะที่ฝึกคอบบ้าโกฝึกอะไรกับใครกับสหรัฐอเมริกากับต่างชาติมิตรประเทศเนี่ย นะครับมันก็ได้ประโยชน์เห็นไหมพอมันได้ใช้จริงพี่ลืมแล้วไปปีนี้คอบบ้าโกเนี่ยเขมรไม่ได้มานะเพราะเราไม่สับ
ก็ใช่
ไม่หรอกพี่คือเราไม่ทำหนังสือห้ามแต่มันไม่มีปัญญามาเพราะที่ผ่านมามันฟรี นอนก็ฟรีแดกก็ฟรีฝึกอะไรก็ฟรี เรา train เนี่ยก็คือสันดานคนเนรคุณพี่คือมึงไม่มีเงินจ่ายที่จะจ่ายมามึงมาแค่ไม่กี่สิบคนเนี่ย เงินแค่ไม่กี่สิบคนก็ไม่คิดจะจ่าย นะคือมันสะทุนพี่อันนี้คือไม่คือตัดยาวๆเลยสักนะอย่างน้อย10 ปีไม่อยากให้ก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาฝึกโดดร่มฝึกระดับชั้นใน10ในร้อยในพันหรือหลักสูตรต่างๆของเหล่าทัพเนี่ย เขมรได้รับความอนุเคราะห์ตลอด
ที่มันมาฝึกคอปป้าโกเนี่ย มันฟรีและใครออกให้มัน
เอา
ประเทศไทย
ก็เราดูแลไงที่พงที่พักให้ มันไม่ได้ออกอะไรเองนะพี่สิงคโปร์นะแม้ว่าใครจะหวาดระแวงจะอะไรเขาอะแต่พี่รู้ไหมสิงคโปร์เขาก็อนุเคราะห์อะไรเยอะแล้วการฝึก
อ้าว
มาฝึกกันระหว่างทวิภาคีอะสิงคโปร์เอาเรือดำน้ำจริงมาฝึกกับไทยนะชาติเดียวในอาเซียน
อืมอืม
ไทยกับสิงคโปร์ได้ฝึกร่วมกัน ชาติที่มีเรือดำน้ำเนี่ยมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนาม หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่เคยเอามาฝึกกับเรามีสิงคโปร์ชาติเดียวเนี่ยการฝึกของเราได้เห็นเทคโนโลยีชั้นสูงของเขาว่าเขาไปถึงไหนแล้วแล้วของสิงคโปร์พี่ก็รู้มีตังค์ซื้อของดีกว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียอยู่แล้ว
อืมอืม
นะฮะอันนี้มันเป็นถึงเราว่าทำไมการฝึกทางยุทธวิธีทางทหารเนี่ยที่ไม่ได้บอกให้พลเรือนรับรู้เนี่ยบางครั้งเราก็ต้อง เก็บเขี้ยวเล็บไว้ เรามาถูกทางแล้วว่าหนึ่งต้องแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเขมรมึงไม่มีเรา มึงคบกับใครไม่ได้โดยเฉพาะกับไทยมีปัญหากับไทยก็มีปัญหากับคนอื่น แล้วเราไม่ได้คาดหวังให้ชาติอื่นไปตำหนิเขาก็ด่ามันหมดนั่นแหละแต่ทางมารยาทเขาก็ไม่พูด ในทางลับเขาก็บอกขอบอกขอบใจประเทศไทยที่ได้ช่วยคนของเขาได้กลับบ้านสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัย ใช่ไหมทุกคนก็ต้องพูดในเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติของตัวเองทั้งนั้นแล้วเราไม่โกรธนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมจึงเรียนพี่นุเรียนท่านผู้ชมนะครับ การเลือกตั้งยังไงวันที่8ก็ต้องเกิด เลื่อนไม่ได้แล้วยังไงแบบคือสิ่งหนึ่งที่คนกังวลผมก็ต้องเรียนนะว่ามันอาจจะมีการปั่นออกมาจากฝ่ายของกลุ่ม ที่มีความเชื่อไปทางอนุรักษ์นิยมเพราะกลัวแพ้หรืออะไรก็ตาม เพราะนะฮะเพราะว่าไอ้พวก พรรคฝ่าย liberal พรรคที่อยากเลือกตั้งเนี่ยมันไม่อยากให้เลื่อนอยู่แล้วมันอยากเลือกจะตาย นะฮะนั้นอย่าไปได้กังวลและสิ่งที่กังวลของเขาเนี่ยคืออะไรเขากลัวส้มจับมือกับแดง ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีสวแล้วดิแล้วแม้ว่าจะมีความหลัง ฝังใจกันแต่มันได้ชำระมันเจ้ากันละซึ่ง ไอเนี่ยผมว่ากังวลว่านโยบายความมั่นคงของเขา หลังจากนี้ถ้าสมมติเขาจับกันเองใครจะมานั่งกลาโหมใครจะมาดูแลความมั่นคง โทษนะผมคิดว่าสองพรรคเนี่ยถ้ามานั่งกลาโหมหรือต่างประเทศเนี่ยผมว่า ใดๆก็แล้วแต่ดีๆชั่วๆนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบพลเอกณัฐพลหรือท่านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าพลเอกณัฐพลน่าจะดีกว่าฝ่ายแดงหรือฝ่ายส้มที่เขามาดูแลกลาโหมหรือฝ่ายความมั่นคง อย่างน้อยเนี่ยเขาทำงานร่วมกับเหล่าทัพได้แกอาจจะพูดจาไม่ฉะฉานหรือแบบอะไรต่างๆใช่ไหมคิดยังไงตอบอย่างนั้นเนี่ยคือไม่ได้ตอบแบบนักการทูตอะ ถ้าตอบแบบนักการทูตศิลปะนักการทูตคือการพูดความจริงแค่ 30% นะพี่ ดังนั้นก็กลายเป็นเหยื่ออันโอชาของสื่อแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยอะไรต่างๆถูกไหมครับด่าเช้าด่าเย็นผมก็ไม่อยากจะพูดมากบางทีอันนี้ขอใช้เวลาเลยนะบางทีที่แบบว่า
ครับ
เอาบิ๊กเล็กไปแขวนเนี่ยแต่พอเราไปตามตัวคนที่ไปโพสต์แล้วโทษนะพี่เป็นคนพิการไม่ครบ32 เพราะว่า
อ้าว
จริง เราก็ไม่อยากตำหนิคือร่างกายไม่ค่อยสอนแต่จิตใจเนี่ยก็แบบไม่นั่นแล้วไงผมไม่อยากจะพูดแรงนะพี่ คือทำไมคิดอย่างนี้พอสารภาพมาก็บอกว่ามีพอทุกครั้งที่โพสต์ตำหนิแต่บิ๊กเล็กเนี่ยมันยอด engagement ยอดไลค์ยอดแชร์มันเยอะเขาเลยอยู่ได้ แล้วยิ่งความกังวลใจของฝ่ายความมั่นคงที่สุดคือภัยครบ3ด้านภัยทิศตะวันตก พวกว้าสารัฐกอทูเลกะเหลี่ยงอะไรต่างๆแม้ไม่รู้จะยังไงมันจะถูกไล่บีบหนีมาในฝั่งไทยหรือ3จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ที่มีแนวโน้ม ความรุนแรงขึ้นมาเป็นลำดับ นะฮะไม่รู้เจรจาท่าไหนศึก3ด้านนะครับทุกวันนี้มันเราอัดหรือประคองให้สถานการณ์แค่ด้านตะวันออกเท่านั้นเอง ดังนั้นผมคิดว่าชะล่าใจไม่ได้ถ้ารัฐบาลในอนาคตไม่มีความเชี่ยวชาญด้านการทหารและการต่างประเทศเหนื่อย
ชัดเจนมากเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าถ้าเราอยากให้อธิปไตยของชาติไทยเนี่ยไม่เสียหายแล้วก็ประเทศไทยเราไม่เสี่ยงภัยเนี่ยเอาง่ายๆเราดูเปรียบเทียบการทำงานแล้วกันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าคุณภูมิธรรมกับบิ๊กเล็กนะฮะแล้วก็ดูกับเปรียบเทียบการทำงานระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศคนเก่านะคุณ มานิต เสงี่ยมพงศ์กับท่านเสียศักดิ์ฮะแค่นี้ก็รู้แล้วฮะว่าใครทำงานเพื่อประเทศชาติหรือใครทำงานเพื่อวงตระกูลใดวงตระกูลหนึ่งอ่ะ อาจารย์วันวิชิตจะให้ความมั่นใจใช่ไหมวันที่8จะไม่มีการปะทะรอบ3
ไม่มีหรอกพี่ขอให้ไปใช้สิทธิ์เยอะกว่าวันที่1วันนี้นะวันนี้วันที่1เรียบร้อยมากผมใช้เวลานะพี่5นาทีนะยื่นบัตรประชาชนตรวจสอบสิทธิ์บอกไปปุ๊บนั่นคูหานี้พอไปปุ๊บตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ไปดูหมายเลขที่เราจะเลือกดังนั้นก็เอาไปให้แบบเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ในคูหามี4คนนะครับแล้วก็เซ็นชื่ออีกคนนึงเขาก็เอาซองให้อีกคนนึงก็ดูแลบัตรไอ้ใบเลือกสำหรับเขตอีกใบหนึ่งก็สำหรับปาร์ตี้ลิสต์จากนั้นเราก็เดินเข้าคูหาแล้วก็พับเองมีเจ้าหน้าที่ที่นั่งดูให้เราใส่ซองด้วยตัวเองนะครับปิดผนึกให้ปุ๊บแล้วเราก็หยอดด้วยตัวเองไม่มีอะไรเป็นพิรุธเป็นที่น่ากังวลผมว่าสำนักงานเขตเขาก็มีประสบการณ์มาเยอะรอบนี้ดีนะครับถ้าที่มีต่างจังหวัดอาจจะเป็นเทคนิคชื่อตกบกพร่องอะไรก็ว่ากันไปแต่เรื่องการอำนวยความสะดวกเนี่ยดีมากรถติดพี่นุผมไปเลือกที่สำนักงานเขตหลักสี่ขนาดมีรถไฟฟ้ามานะแต่รถก็ยังติดชลงโอ้โหยาวนะครับผมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับผลการเลือกตั้งเป็นยังไงก็คือเสียงประชาชนนั่นแหละนะครับทุกคนต้องให้การยอมรับนะครับนั้น7วันสุดท้าย7วันอันตราย7วันแห่งเสียงสวรรค์มันอยู่ในมือพวกท่าน นะครับช่วยๆกันครับว่าประเทศจะอยู่ในมือหรืออนาคตของพวกเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผมก็เป็นห่วงบ้านเมืองนั่นแหละเรื่องภัยความมั่นคงคือผมหมั่นไส้ฮุนเซน นะ คือถ้ามันตายอะไรหลายอย่างคงจะดีขึ้น จริงๆพี่
ครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะครับถ้าหมั่นไส้คุณเซนก็ต้องเลือกนายกที่สามารถจัดการคุณเซนได้นะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่นุ๊กครับสวัสดีครับ
ถ้าดูรายการเราบ่อยๆก็คงจะรู้นะฮะว่าพรรคไหนเนี่ยที่เป็นญาติสนิทกับคุณเซนพรรคไหนเนี่ยที่พร้อมจะเจรจาเปิดด่านกับคุณเซนส่วนพรรคไหนที่บอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมโลกกับคุณเซนได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ชมทางบ้านนะครับว่าคุณจะเลือกพรรคไหนนะครับสุดท้ายแล้วผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงเราคงต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเราคงจะต้องเผชิญชะตากรรมไปร่วมๆกันถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมเลือกพรรคที่ไม่ค่อย จะบอกว่าไม่ค่อยรักชาติมันก็คงจะไม่ถูกเอาเป็นว่าเขารักตัวเองมากกว่ารักชาติกันละกันเนาะวันนี้ก็จากการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่ากะทิไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจก็ 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอดี้ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ